ตรวจการบ้านนักเรียนค่ะเซียนๆจงเรียงคำให้ถูกต้องนะคะคุณครูมีคำว่า มะนาว เม็ด โดน แม่ ขมของมากกัดพี่นะคะมาดูกันดีกว่าว่านักเรียนจะเรียงว่าอย่างไร พี่มะนาวกัดโดนเม็ดของแม่ขมมากเฮ้ย เม็ดอะไร มาบอกกันก่อนขมเหรอผิดค่ะ เอ๊ะถ้าจะเรียงเนี่ยต้องเรียงว่าพี่กัดโดนเม็ดมะนาวของแม่แล้วมันเป็นยังไงขมมากไม่ใช่พี่มะนาวกัดโดนเม็ดของแม่เม็ดอะไรข้อต่อไปนะคะจงระบายสีให้อยู่ในเส้นนะคะโอ้ว้าววิชาศิลปะเด็กๆน่าจะชอบกันนะน้องคนนี้จะระบายสวยไหมห้ามออกนอกเส้นด้วยนะคะหนึ่งสองสาม อยู่ในเส้นจริงด้วยไม่มีอะไรออกเลย แต่มันผิด มันไม่ใช่อย่างนี้ระบายอย่างเงี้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 ยก็ระบายไปสิ มาจงเขียนเลขตามที่เห็นนะคะว้าวในรูปเนี่ยคุณครูเอาเลขมาซ้อนๆกันเพื่อให้มันท้าทายอะดูสิว่าเด็กเนี่ยจะเห็นเลขอะไรกันบ้างเป็นการฝึกสายตานะคะ เฮ้ยในรูปน่ะมันคือหกเก้าแปดสามลอกมาเลยนี่หว่าอ่ะข้อสุดท้ายนะคะจงเลือกอุปกรณ์ให้ตรงกับอาชีพนั้นๆว้าวเป็นการจับคู่อาชีพและอุปกรณ์นั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว้าวข้อแรกนะคะนักดับเพลิงคู่กับอะไรถังดับเพลิงค่ะไฟก็ถูกค่ะเกี่ยวข้องกับอาชีพนะคะต่อไปเชฟ rolling pin ค่ะถูกค่ะมีกระทะค่ะถูกค่ะแล้วก็มีหม้อ เชฟค่ะครัวมอนพันก็เป็นคุณครูนะคะเป็นคุณครูเด็กเรียงว่าเชือก ครูจะเอาเชือกมาทำไมอะลากเลื่อนเกวียนเหรอมีนาด้วย กูไม่ใช่ควาย